มูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะคะได้มอบเงินและสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ของอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ นายมานพพงษ์พลาดิสัยค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษค่ะได้เป็นประธานในพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่นายวรากรศรีสัจจาอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นเจ้าของบ้านค่ะเพิ่นประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปเป็นแม่คู่ร่ำแม่มดรายได้ก็มาจากการจ้างงานนะคะสำหรับเหตุอัคคีภัยในเทื่อนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าสาม บ้านบกหมู่ที่ สิบสาม ตำบลห้วยเหนือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ จากเหตุอัคคีภัยนะคะก็เหตุให้ที่อยู่อาศัยประจำได้รับความเสียหายทั้งหลังค่ะและก็มีทรัพย์สินอื่นๆได้รับความเสียหายมูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยสามสิบห้า บาทค่ะแต่ว่าโชคดีที่บ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตนะคะสำหรับการได้รับเงินและสิ่งของพระราชทานในเทื่อนี้ก็ได้นำความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยอย่างยิ่งในโอกาสนี้ค่ะหน่วยงานราชการและภาคเอกชนต่างได้ร่วมมอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในเทื่อนี้นำค่ะ